ดรศักดิ์สิน โลดสรานรม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับรองศาสตราจารย์ดรชยาพรวัฒนศิริ อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Pass ไฟว์ Step เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถถักทอสร้างความรู้ได้เอง รองศาสตราจารย์ดรชยาพรกล่าวนะครับว่าการทำ เอ็ม โอ ยู จะทำให้การทำงานระหว่างสองสถาบันตรงเป้าหมายในการปรับการเรียนการสอนให้เป็นรูปแบบสมัยใหม่ และตอบโจทย์ให้กับกลุ่มคนทุกช่วงวัย เน้นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงทั้งที่เป็นชิ้นงานนวัตกรรมตลอดจนการพัฒนาทุกระดับอย่างเป็นขั้นตอนครบถ้วนตามที่หลักสูตรกำหนด
ในการที่ทำความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการอย่างพวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ดิฉันเชื่อมั่นว่าจะเป็นการช่วยให้การทำงานทั้งสองสถาบันร่วมกัน ในเป้าประสงค์ตรงกันเนี่ยดำเนินการได้อย่างมีคุณภาพและชัดเจนมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็คิดว่ามั่นใจ ก็คือการสร้างคุณภาพการศึกษา ไม่ว่าด้านของที่เป็นทั้งศาสตร์ สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์สุขภาพในวันนี้เราทำทุกด้าน การจะทำให้สำเร็จนั้นเนี่ยเราต้องมีมาตรฐานในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบสมัยใหม่ แล้วต้องตอบโจทย์กับคนทุกช่วงวัยได้ในขณะนี้ค่ะ ไม่ใช่เพียงเฉพาะนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเพียงเท่านั้นค่ะ
ดรศักดิ์สินกล่าวว่าการทำ เอ็ม โอ ยู ให้บรรลุเป้าหมายซึ่งระดมทรัพยากรทั้งเครื่องมืออุปกรณ์บุคลากรและองค์ความรู้ในทุกมิติเพื่อพัฒนาการศึกษาและบุคลากรในวิชาชีพให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดรวมทั้งพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ทางวิชาชีพการร่วมกันพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนพัฒนาศักยภาพด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยระบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Pass ไฟว์ Steps